สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดตรีนุชแจงแล้วลดไม่ลดค่าเทอมต่อลมหายใจพ่อแม่ผู้ปกครองวันที่เก้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่รายการโหนกระแสพูดคุยกับนางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับผู้ช่วยศาสตราจารย์กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรดวงฤทธิ์เบญจาธิกุลชัยรุ่งเรืองเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงและโฆษกกระทรวงการอุดมศึกษาถึงมาตรการการลดค่าเทอมในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทั้งโรงเรียนมหาวิทยาลัยภาครัฐและเอกชนโดยนางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการให้สัมภาษณ์กรณีการตัดสินใจเปิดเรียนจนมีนักเรียนติดเชื้อโควิด สิบเก้า นั้นก่อนหน้านี้กระทรวงศึกษาธิการได้มีการประเมินตรวจสอบความพร้อมในพื้นที่แล้วว่าสามารถเปิดได้หรือไม่อีกทั้งผู้ปกครองในต่างจังหวัดอาจไม่มีเวลาในการดูแลบุตรหลานซึ่งยืนยันว่าเป็นไปตามมาตรการที่สบคกำหนดส่วนโรงเรียนในพื้นที่สีแดงเข้มได้มีการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์อยู่แล้วกรณีการลดค่าเทอมนั้นทางกระทรวงศึกษาธิการได้มีการขอความร่วมมือให้ทางโรงเรียนคืนเงินค่าธรรมเนียมให้กับผู้ปกครองเช่นค่าทัศนศึกษาค่าว่ายน้ำเน้นส่วนโรงเรียนเอกชนโรงเรียนนานาชาติทางกระทรวงก็ได้มีการขอความร่วมมือเช่นเดียวกันส่วนผู้ปกครองท่านไหนรู้สึกไม่ได้รับความเป็นธรรมก็สามารถแจ้งมายังกระทรวงศึกษาธิการได้ขณะที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดวงฤทธิ์เบญจาธิกุลชัยรุ่งเรืองเลขาธิการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงและโฆษกกระทรวงการอุดมศึกษาให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ว่าก่อนเปิดเทอมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงได้มีนโยบายขอความร่วมมือทั้งรัฐและเอกชนในการลดค่าเทอมค่าหอพักต่างๆแล้วในสถานการณ์เช่นนี้ต้องช่วยกันแทบทุกมหาวิทยาลัยได้ให้ความร่วมมือส่วนกรณีเรื่องมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีมีอาจารย์รายหนึ่งใช้คำที่ไม่เหมาะสมเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์นั้นได้มีการรายงานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงไปอย่างเร่งด่วนโดยทางกระทรวงได้มอบหมายให้อธิการบดีมหาวิทยาลัยนั้นเพื่อตรวจสอบแล้วท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ